สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทักทายกันคือเก่าคือเดิมมาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็สิบ่ได้เฮ็ดหยังเด้พี่น้องสิเฮ็ดห่อหมกพี่น้อง ห่อหมกปลากระพงพี่น้องนี่เนื้อปลากระพงก็ถูกนึ่งไว้แล้วล่ะพี่น้องนี่มันบ่เบิดเลยสิเอามาเฮ็ดห่อหมก อันดับแรกเราเตรียมไข่ไก่ก่อน บ่ได้ตำเครื่องแกงดอกพี่น้องเฮ็ดแบบใหม่ ก็คือเครื่องแกงสำเร็จรูปนี่ล่ะ เครื่องแกงเผ็ดนะ ใส่ช่องฟรีซไว้ อันนี้ใส่ไข่4ฟองพี่น้องนี่ เตรียมลงไปเลยพี่น้อง และน้ำกะทิ บ่รู้เสียหรือเปล่าพี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ น่าจะบ่เสียดอกเบิ่งก่อน ยังบ่เสียใช้ได้ ปึ๊บปึ๊บเทลงไปโลดนี่พี่น้อง น้องสิหมกใส่หม้อเด้ เฮ็ดแบบง่ายๆเด้อพี่น้องบ่ได้เฮ็ดยุ่งยากเด้ ตามเวลาที่ขึ้นในคลิปเลย อันนี้พริกแกงมันมีสองแบบพี่น้อง อันนี้พริกแกงส้ม นิดนึงพริกแกงเผ็ดใส่ให้มีรสชาติโอ้ยตายน้ำแข็ง แกงเผ็ด สงสัยจะได้ใส่มือแล้วสละมั้ง อันนี้บี้บี้บี้ให้มันแตกพี่น้องเนี่ย ทำการบี้เลยพี่น้องใส่ไปตามที่มีในคลิปนี่แหละ พริกแกงนะพี่น้องอันนี้ แล้วก็สิเป็นตามด้วยเนื้อปลา มาติดตามกันเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนี่พี่น้องมันสิเป็นตาแซ่บบ่มาลองเบิ่งเด้อพี่เด้อเด้อ ต่อไปพี่น้องก็ใส่เนื้อปลา เนื้อปลาใส่เป็นก้อนเลยพี่น้อง เราจะแอบใส่เป็นก้อนเลยเนื้อปลา เพราะเรามีปลาเยอะ แกะเอาเนื้อมันมาใส่ เนื้อปลากระพง แต่ระวังก้างด้วยพี่น้อง ก้างมันแหลมแหลม เนื้อมัน หนังมันเราไม่เอานะพี่น้อง เราจะเอาเนื้อมัน แกะเอาเนื้อมันอย่างเงี้ย เนื้อมันจุกๆ เราบ่หวงของพี่น้องใส่ไปโลด รับรองมันแซ่บ ที่ปกติเขาเจ้าก็สิแล่แต่เนื้อสดๆมันไปใส่พี่น้องแต่ว่า อันนี้น้องนึ่งไว้แล้ว เหมือนเนื้อปูเลย โอ้ย หนังค่ะ โอ้ย ร่วงไปแล้วก็เอาไปซะ เฮาก็สิได้เนื้อปลากระพงพี่น้องเรียบร้อยแล้ว เห็นบ่นี่ แล้วก็ไปหมกบัดนี้ ปรุงรสด้วย จากนั้นเราก็ใส่ใบโหระพาลงไปพี่น้อง โหระพาแหน่ ใบอันนั้นนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ใบมะกรูด มันก็สิหอมแล้วบัดนี้พี่น้อง เราก็เอาไปอบหรือไปย่างด้วยเตาไฟฟ้าก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวไปเฮ็ดในเตาไฟฟ้าพี่น้อง มาติดตามตอนต่อไป